สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์กับนัชชานะคะ วันนี้นัชชาจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับ 20 เทคนิคจิตวิทยา ที่ช่วยให้เราสามารถควบคุมคนได้อย่างแนบเนียนและสง่างาม ไม่ใช่เพื่อเอาเปรียบหรือหลอกลวงนะคะ แต่เพื่อเข้าใจธรรมชาติของคน และใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ 1. หลักการให้ก่อน เวลาคุณให้ใครบางอย่าง เช่น น้ำใจ ความช่วยเหลือ หรือแม้แต่รอยยิ้ม เขาจะรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเล็กๆ กับคุณทันที แม้จะไม่รู้ตัว สมองของเราถูกตั้งโปรแกรมมาแบบนี้ตั้งแต่โบราณค่ะ ตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าทีม แล้วคุณลงไปช่วยลูกทีมงานยากๆ โดยไม่พูดอะไรเลย อาทิตย์หน้าเขาจะเต็มใจอยู่ช่วยคุณดึกๆ โดยไม่ขอโอทีด้วยซ้ำ นั่นแหละค่ะ พลังของการให้ก่อน 2. หลอกให้เขาคิดว่าได้เลือกเอง สมองของเราชอบคิดว่าเราควบคุมสถานการณ์ แต่ถ้าคุณอยากให้ใครทำอะไร ลองจัดชุดตัวเลือกที่คุณควบคุมอยู่ให้เขาเลือกค่ะ พูดแบบนี้นะคะ คุณอยากเริ่มโปรเจกต์นี้วันจันทร์หรือวันพุธดีคะ คุณไม่ได้ถามว่าจะทำไหม แต่ถามว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ เขารู้สึกว่าเขาได้เลือก ทั้งที่คุณวางเกมหมดแล้ว 3. พลังแห่งความเงียบ ความเงียบเป็นอาวุธที่เฉียบคมมาก โดยเฉพาะเวลาเจรจา ถ้าคุณพูดจบแล้วเงียบ อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แล้วพูดอะไรออกมาเอง เช่น คุณเสนอเงื่อนไขราคาสินค้าแล้วเงียบ ลูกค้าจะเริ่มพูดเองว่า โอเคค่ะ ถ้างั้นขอลดนิดนึง แต่จะสั่งวันนี้เลยนะคะ นั่นไงคะ คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย 4. เลียนแบบแบบแนบเนียน เวลาคุณลอกท่าทางหรือคำพูดของใครอย่างแนบเนียน เขาจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันและเชื่อใจมากขึ้น ตัวอย่างนะคะ ถ้าเขานั่งไขว่ห้าง ลองทำบ้าง ถ้าเขาพูดว่า โอเคเนอะ บ่อยๆ คุณก็พูด เนอะตาม แต่ต้องระวังนะคะ อย่าทำให้ดูออกว่าลอกนะ เพราะถ้าเขาจับได้จะกลายเป็นตรงกันข้ามเลยค่ะ 5. ขอเล็กๆก่อน แล้วค่อยขอของใหญ่ มนุษย์มีแนวโน้มทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้น ถ้าเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น คุณขอให้เพื่อนช่วยส่งอีเมลให้ก่อน พอเขาทำเสร็จ คุณก็ขอให้ช่วยจัดการประชุม พอครบ 3 ครั้ง เขาก็กลายเป็นผู้จัดการโปรเจกต์ให้คุณเฉยเลย 6. ขอใหญ่ๆก่อน แล้วลดลง ตรงข้ามกับข้อก่อนค่ะ ขอของที่เวอร์ไปก่อน แล้วขอของจริงที่คุณต้องการ ตัวอย่างคลาสสิกนะคะ เธอช่วยอยู่เป็นเพื่อนฉันยันตี 3ได้ไหม แน่นอนว่าเขาจะตอบไม่ไหว แต่พอคุณบอกว่างั้นแค่ถึงเที่ยงคืนพอ เขาจะตอบตกลงทันที เพราะเขารู้สึกว่า โอเค แค่นี้เอง 7. จ้องตาอย่างมั่นใจ คนที่มองตาอย่างมั่นใจ มีพลังมากค่ะ เพราะมันสื่อว่าฉันจริงใจ ฉันรู้ว่าฉันพูดอะไร แต่ถ้ามองตาไม่เป็น มองเลื่อนลอยหรือก้มหน้า อีกฝ่ายจะไม่เชื่อใจคุณเลยค่ะ 8. ถามคำถามให้เขาคิด แทนที่จะพูดว่าทำแบบนี้สิ ลองถามว่า ถ้าเป็นคุณจะจัดการยังไงดีคะ เมื่อเขาตอบสิ่งที่คุณอยากให้เขาทำ คุณก็แค่ยิ้ม แล้วบอกว่า เห็นด้วยเลยค่ะ ลองทำแบบนั้นดูนะคะ 9. เรียกชื่อเขาให้บ่อยขึ้น การได้ยินชื่อของตัวเองทำให้สมองรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญ มันสร้างความใกล้ชิดมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ตัวอย่างนะคะ พี่ก้อยคิดยังไงกับไอเดียนี้คะ กับ คิดยังไงคะ ฟังแล้วต่างกันทันทีเลยใช่ไหมคะ 10. ทำให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ฝั่งเดียวกัน มนุษย์ชอบคนที่เหมือนกัน ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณกับเขาคือทีมเดียวกัน เขาจะยอมรับคุณเร็วขึ้น ตัวอย่างนะคะ เอาจริงๆนัชชาเคยเจอแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ มันน่าหงุดหงิดเนาะ ประโยคนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาและอยากร่วมมือกับคุณค่ะ
11. ใช้ความคาดหวังให้เกิดประโยชน์ คนเรามักจะเป็นไปตามความคาดหวังที่คนอื่นมีต่อเขา ถ้าคุณแสดงออกว่าคุณเชื่อว่าเขาทำได้ดี เขาจะพยายามให้ถึงจุดนั้น ตัวอย่างเช่น คุณพูดกับลูกทีมว่า นัชชารู้นะว่าโปรเจกต์นี้ยาก แต่ถ้าเป็นพี่โต้งแล้วก็ ไม่มีอะไรเกินมือเลย แม้พี่โต้งจะยังไม่ได้ทำ แต่เขาจะรู้สึกว่า ฉันต้องทำให้ได้ เพราะเธอเชื่อฉัน คุณไม่ได้สั่ง แต่เขาจะลงมือทำทันที 12. สร้างจุดร่วมเล็กๆก่อน แล้วขยับไปเรื่องใหญ่ จิตวิทยาข้อนี้ใช้ได้ดีมากในเรื่องการขาย ความสัมพันธ์ หรือการเจรจาธุรกิจ คุณต้องหาจุดที่เห็นตรงกันสักจุดหนึ่งก่อน แล้วค่อยๆ ดึงเขาเข้าสู่จุดใหญ่ พูดแบบนี้ค่ะ เราน่าจะเห็นตรงกันว่า เราอยากให้ลูกค้าแฮปปี้ใช่ไหมคะพอเขาตอบว่า ใช่ คุณค่อยเสนอไอเดียว่า งั้นเราเพิ่มฟีเจอร์ตรงนี้นิดนึงดีไหมคะ มันจะลดแรงต้านได้เยอะเลยค่ะ 13. ใช้พลังของการเปรียบเทียบ สมองคนเราชอบเปรียบเทียบเป็นธรรมชาติ ถ้าคุณเสนออะไรไปตรงๆ เขาอาจจะไม่สนใจ แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบกับทางเลือกที่แย่กว่า เขาจะเลือกของคุณทันที ตัวอย่างเช่น คอร์สนี้ราคา 3,000 บาทค่ะ ดูเหมือนแพงเนอะ แต่เทียบกับคอร์สอื่นที่ราคา 8,000 แล้ว สอนเนื้อหาแค่นี้ นี่คือคุ้มที่สุดที่เคยมีมาเลยค่ะ พูดแบบนี้แล้ว คนจะรู้สึกว่าของคุณไม่แพงโดยอัตโนมัติ 14. ย้ำสิ่งที่เขาพูดกลับไป เทคนิคนี้ง่ายมาก แต่ได้ผลเกินคาด เวลาใครพูดอะไรยาวๆกับคุณ ให้คุณย้ำสั้นๆว่า สรุปคือคุณรู้สึกว่า ใช่ไหมคะ เขาจะรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขา แล้วจะไว้ใจคุณเพิ่มทันที 15. ขอคำแนะนำแทนที่จะขอความช่วยเหลือ ฟังดูเหมือนต่างกันนิดเดียว แต่ความจริงคือต่างกันมาก คนเราไม่ชอบรู้สึกว่าโดนใช้ แต่ถ้าคุณขอคำแนะนำเขาจะรู้สึกว่าคุณให้เกียรติเขา พูดแบบนี้ค่ะ พี่ก้อยณชาขอคำแนะนำเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ แค่นี้เลยค่ะ แล้วเขาจะยินดีช่วยเต็มใจ แถมยังรู้สึกดีอีกต่างหาก 16. สร้างความหายาก ของยิ่งหายากยิ่งมีค่า สมองคนเราถูกฝังแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณทำให้ใครรู้สึกว่า โอกาสนี้มีจำกัด เขาจะรีบตัดสินใจ และยอมทำตามสิ่งที่คุณต้องการ ตัวอย่างเช่น โปรโมชั่นนี้หมดแค่สิ้นเดือนนะคะ หรือเวลานัชชาว่างรับงานให้ปรึกษาจะมีแค่ 3 ช่องว่างสุดท้ายในเดือนนี้ มันไม่ใช่การหลอกนะคะ แต่เป็นการสร้างคุณค่าให้ข้อเสนอของคุณ 17. ใช้ความเงียบหลังคำชม เวลาคุณชมใคร แล้วเว้นจังหวะเงียบสั้นๆ มันจะทำให้คำชมนั้นก้องอยู่ในใจเขาไปอีกนาน และเขาจะอยากรักษาภาพลักษณ์ที่คุณให้ไว้ เช่น พี่เก่งมากค่ะเรื่องนี้ แล้วนิ่ง แค่2 วินาทีของความเงียบตรงนั้น เขาจะรู้สึกว่า ต้องรักษาความเก่งไว้ให้ได้ คุณควบคุมเขาได้โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยค่ะ 18. ใช้คำพูดแบบเราร่วมกัน การพูดว่าพวกเรา แทนที่จะพูดว่า คุณ หรือ ฉัน จะทำให้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน และลดแรงปะทะ พูดแบบนี้ค่ะ เราลองคิดด้วยกันนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ดีขึ้น แทนที่จะพูดว่าคุณควรปรับนะคะ เพราะมันยังไม่ work เลย น้ำเสียงเหมือนกันแต่ผลลัพธ์ต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ 19. ใช้คำว่าเพราะว่า เพื่อเพิ่มน้ำหนักคำขอ งานวิจัยของฮาร์วาร์ดเคยทดลองว่า แค่พูดคำว่าเพราะว่า แล้วตามด้วยเหตุผลแม้จะไม่สำคัญ อีกฝ่ายจะยอมให้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น ขอโทษค่ะ ขอแซงคิวหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าฉันรีบมากจริงๆ กับ ขอโทษค่ะ ขอแซงคิวนะคะ คนจะยอมในแบบแรกมากกว่าหลายเท่าตัวเลยค่ะ 20. ปิดเกมด้วยการทำให้เขารู้สึกดี เมื่อคุณควบคุมหรือเปลี่ยนใจใครได้สำเร็จ อย่าทิ้งเขาไว้ในความรู้สึกว่าโดนควบคุม แต่จงทำให้เขารู้สึกว่า เขาคือคนตัดสินใจเอง และเขาคือคนเก่ง พูดแบบนี้ค่ะณัชชาว่าไอเดียที่คุณเลือกเองเนี่ยแหละค่ะ ดีที่สุดแล้วค่ะ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่นี่คือการล็อกความสัมพันธ์แบบจิตวิทยาที่ดีที่สุดเลยค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามาคือ 20 เทคนิคจิตวิทยาที่ใช้ควบคุมคนได้อย่างแนบเนียน และน่าเชื่อถือ แต่ขอเน้นอีกครั้งนะคะ ว่าเราใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อความสัมพันธ์ที่ดี เพื่อการทำงานร่วมกันที่ราบรื่น ไม่ใช่เพื่อหลอกลวงหรือเอาเปรียบใคร เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ควบคุมคนอื่นได้จริง ๆ คือคนที่ควบคุมตัวเองได้ก่อนค่ะ หากคุณชอบพอดแคสต์แนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม หรือแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้ากับณัชชาคนเดิม ที่จะพาคุณไปรู้จักกับจิตวิทยามนุษย์ให้ลึกขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ